เอาล่ะก็สวัสดีครับทุกคนนี่ในเกม Ranger นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน ไอ ดี ป้ายเหลืองนะ คลิปในวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาอธิบายว่าป้ายเหลืองกับป้าย U เนี่ย มือใหม่เนี่ยควรเล่นป้ายไหนมากกว่ากัน เพราะว่ามือใหม่เนี่ยเวลาเริ่มเล่นใหม่ ถ้าดู YouTube มาเนี่ยก็จะเห็นบางช่องบอกว่าถ้าเริ่มป้ายเหลืองก่อนจะดีกว่า ส่วนบางช่องก็บอกว่า ให้เล่นป้าย U ไปเลย ไอ ดี ได้พัฒนาไวๆ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายนะว่าแบบไหนเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง ป้ายเหลืองหรือป้าย U สำหรับมือใหม่นะ ใช่ ส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยก็สามารถ ดูไว้พิจารณาได้ โอเค ซึ่งมาอย่างแรกขอกดรับตรงนี้ก่อนแล้วกัน ป้ายเหลืองเนี่ย ความสำคัญเลยเนี่ยหลักๆ เราให้อยู่สองอย่างหลักๆก็คือ ด้าน Ruby กับ ด้านการสะสม สะสมวัตถุดิบนะ ใช่ อย่างแรกเลยก็คือ Ruby ซึ่งน่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วสำหรับป้ายเหลือง ป้ายเหลืองเนี่ย ระยะยาวเนี่ย Ruby จะมีผลกับป้ายเหลือง ต่างกับป้าย U เพราะว่าป้าย U เนี่ยระยะยาวจะเป็นการพัฒนาทีมนะ แต่ว่าป้ายเหลืองเนี่ยระยะยาวเนี่ยเราจะดูกันที่ Ruby เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าป้ายเหลืองเนี่ย เราจะได้รับ Ruby ฟรีตรงภารกิจพิเศษพวกนี้เดือนละสามร้อย แล้วก็เล่น พี พี อีก ถ้ามือใหม่เนี่ยป้ายเหลืองเราก็จะได้เดือนละห้าร้อยนะ อืม ซึ่งก็จะได้เยอะกว่าป้าย U ที่เพิ่งเล่นใหม่มาก เพราะว่าป้าย U เนี่ยจะไม่รับตรงสามร้อย Ruby เนาะ ป้าย U เนี่ย จะได้แค่ตรง พี พี อย่างเดียว ซึ่งอาจจะได้ไม่ถึงสามร้อยด้วยซ้ำต่อเดือน ต่างจากป้ายเหลืองที่ได้ห้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวัดกันถ้าในช่วงปีแรกๆสำหรับคนที่ตั้งใจเล่นจริงเนี่ย ถ้าในช่วงปีหรือครึ่งปีแรกเนี่ย ป้ายเหลืองจะมีข้อได้เปรียบเยอะกว่าตรงทางด้าน Ruby นะ ส่วนป้าย U เนี่ย จะต่างกันตรงที่ป้าย U เนี่ยก็จะสามารถได้ Ruby ตอนที่เล่นใหม่เหมือนกัน เพราะว่าป้าย U เนี่ยมี Ruby จากการ เพิ่มเลเวลเนาะ แต่ว่าจะต่างจากป้ายเหลืองตรงที่ระยะยาวป้าย U จะหา Ruby ยากกว่า อ่ะ หลักๆพื้นฐานก็ประมาณนี้สำหรับเรื่อง Ruby นะ ใช่ ประเด็นแรกเรื่อง Ruby เนี่ย ก็ ถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยยกให้ป้ายเหลือง ครึ่งปีถึงปีแรกป้ายเหลืองจะไวกว่า เพราะป้ายเหลือง มีสามร้อย Ruby ฟรีเนาะ บวกกับ พี พี ใช่ เพราะงั้นด้านนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่ผมแนะนำสำหรับป้ายเหลือง ถ้าเรื่อง Ruby ต่อไปตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่เราต้องคิดแล้ว ก็คือทางด้านของการ อัปเกรดตัวละคร ป้ายเหลืองหรือป้าย U คือต้องบอกบอกแบบนี้ทุกคน ป้ายเหลืองเนี่ยเป็นป้ายที่พัฒนาเลเวลตัวละครช้ามากๆ เพราะว่าเนี่ยเห็นที่ผมแบบนี้เนี่ยแต่ผมเล่นมาปีหนึ่งแล้วนะ ถ้าผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะไม่มีตัวอะไรเลยสำหรับป้ายเหลือง ป้ายเหลืองเนี่ยข้อเสียที่หนักมาก เรียกได้ว่าหนักมากๆของมันเลย ถ้าไม่นับเรื่อง Ruby ก็คือ มัน หาของอัปเกรดตัวละครยากมาก ทำตัวเก้าดาวก็ยากไม่มีวัตถุดิบอัพตัว กบหายากกว่าเดิม ทางด้านของวัตถุดิบเนี่ยก็ต้องขอจากกิลเอา ซึ่งมันก็จะลำบากกว่าป้ายยูเยอะมากๆนะ ใช่ อันนี้ก็คือป้ายเหลืองเนี่ยจะเสียเปรียบ ใช่ ป้ายเหลืองจะเสียเปรียบตรงข้อนี้ก็คือ ป้ายเหลืองเนี่ยจะไม่สามารถหาของหรือวัตถุดิบมาอัปเกรดตัวละครได้ต่างจากป้ายยูที่ทำได้ง่ายๆ แบบป้ายยูเนี่ยหนึ่งเดือนทำตัว max collabo พวกเนี้ยผมมั่นใจว่าทำได้ตัวหนึ่งแน่นอน แต่ป้ายเหลืองเนี่ยไอ้ collabo พวกเนี้ยอาจใช้เวลา สองถึงสาม เดือน ใช้เวลานานกว่าเกือบ สาม เท่าสำหรับป้ายเหลือง เอาง่ายๆก็คือสมมุติป้ายยูเนี่ยเดือนหนึ่งได้กบ ยี่สิบ ตัว ป้ายยูเนี่ยสามเดือนได้กบ ยี่สิบ ตัวสายฟรีเนี่ยประมาณนี้นานกว่าประมาณ สองถึงสาม เท่า ป้ายเหลืองต้องบอกตามตรงแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ป้ายยูก็จะได้คะแนนไปนะ ใช่ เอาง่ายตอนนี้เนี่ยประเด็นของเราก็คือ ป้ายเหลืองเนี่ยข้อดีก็คือ หารูบี้ได้เยอะกว่าในช่วงแรก ส่วนป้ายยูเนี่ยสามารถอัปเกรดตัวละครได้เยอะในระยะยาวนะ อือฮึ เพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างก็อยู่ตรงนี้ อ่า ซึ่งผมก็มีผู้เล่นอีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่อยู่ระหว่างตรงกลางกับป้ายเหลืองกับป้ายยูนะ ก็คือเป็นผู้เล่นที่ช่วงแรกๆเนี่ยจะเก็บทางด้านของป้ายเหลืองไว้ก่อนประมาณ สี่ห้า เดือน ใช่ คือต้องบอกแบบนี้ทุกคนว่าที่เขาเก็บทางด้านป้ายเหลืองไว้ก่อน เขาไม่รีบอัพเวล ไอ ดี ก็เพราะว่าเขาเนี่ยจะมารับ สามร้อย รูบี้ทุกเดือนนะ อ่ะสมมุติถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่เนี่ย เอาใหม่เลย เผื่อพูดไม่ get ไอ ดี ใหม่เนี่ย เก็บได้เดือนแรกเนี่ยประมาณ สองถึงสามพัน รูบี้ใช่ป่ะ เสร็จแล้วเป้าหมายของเขาคือการดอง เจ็ดพัน รูบี้ แล้วเป้าหมายในการดอง เจ็ดพัน รูบี้เนี่ย ถ้าขึ้นป้ายยูเลย ตอนนั้นทันทีเลย ขึ้นป้ายยูปุ๊บ มันจะได้ประมาณแค่ สี่ห้าพัน ซึ่งมันน่าจะดองต่อยาก เพราะว่าป้ายยูเนี่ย สี่ห้าพัน ถ้าขึ้น เจ็ดพัน เนี่ย ใช้เวลาหลายเดือน เขาเลยอยู่ป้ายเหลืองต่อ อยู่ป้ายเหลืองต่อ ใช่ ก็คืออยู่ป้ายเหลืองเรื่อยๆเนี่ย จนได้ ห้าพัน รูบี้ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นป้ายยูได้ เจ็ดพัน เลย ถามว่าแบบนี้ได้ไหม ผมคิดว่าแบบนี้เนี่ย น่าเป็นทางที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการฟาร์มรูบี้ในผู้เล่นใหม่ ใช่ เอาง่าย ถ้าสรุปง่ายๆก็คือ ผู้เล่นใหม่เนี่ย อยู่ป้ายเหลือง เล่นยันได้ ห้าพัน รูบี้ในป้ายเหลือง ไม่ ไม่เพิ่มเวล ไอ ดี อยู่ในป้ายเหลืองจนมี ห้าพัน รูบี้ แล้วก็ขึ้นป้ายอยู่ได้ เจ็ดพัน รูบี้เลย ทุกคน get ไหม อืม ผมกลัวไม่ get ไม่ใช่อะไร คือผมรีบพูดไปหน่อย คือถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย ป้ายเหลืองจากผู้เล่นใหม่เนี่ย ขึ้นไป ห้าพัน รูบี้ มันจะมีโอกาสที่เราจะได้ เจ็ดพัน ไวมาก เพราะว่าพอเราเลื่อนเวลปุ๊บก็ได้รูบี้บวกเข้าไปอีก พอป้ายเหลืองเนี่ย เราก็จะได้ทางด้านของรูบี้สามร้อยต่อเดือนไวขึ้นไปอีก อืม ใช่ ซึ่งผมคิดว่าวิธีการนี้น่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุด อ่า ใช่ ก็คือขั้นกลางระหว่างป้ายเหลืองกับป้าย U แต่ว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยขึ้นป้าย U ไปเลยเนี่ย ก็จะได้เปรียบตรงที่อัพตัวละครไว แต่ว่ารูบี้จะหายช้า แต่ถ้าเล่นป้ายเหลืองอย่างเดียวเลย ตัวละครก็จะอัพช้า แต่รูบี้ก็ได้ไวกว่า อืม มันก็จะมีข้อเสียหนึ่งข้อดีหนึ่ง ใช่ แต่ถ้าขั้นกลางเนี่ยมันจะสมดุล มันอาจจะแย่แค่ช่วงแรก แต่ว่าช่วงหลังมันจะสมดุล โอเค ผมจะขอขยายความแล้วกัน คือผมเห็นมีคนนึงเล่นนะ อืม เป็นยูทูบเบอร์แหละ ตอนเขาเล่น ไอ ดี ใหม่เนี่ย เป้าหมายเขาคือ เจ็ดพัน รูบี้ใช่ไหม ซึ่งวิธีการที่เขาทำให้ไวที่สุดก็คือ ช่วงแรกเนี่ยเขาเล่นเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองเลย เนี่ยเล่นปกติเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองมือใหม่เลย เสร็จแล้วก็เล่นไปเรื่อยเนี่ย จนป้ายเหลืองเนี่ยเก็บได้ ห้าพัน รูบี้ เสร็จแล้วก็ขึ้นป้าย U ปุ๊บมันก็ เจ็ดพัน เลย อืม ใช่ ถ้าพูดง่ายๆว่าประมาณ ประมาณนั้นแหละ อืม ซึ่งผมคิดว่าวิธีการนี้เนี่ย เป็นวิธีการที่ดีที่สุด อย่างแรกก็คือ พอเราขึ้นป้าย U ปุ๊บ แล้วก็พัฒนาตัวละครได้ แล้วก็ตอนอยู่ป้ายเหลืองเนี่ย เราจะพัฒนาตัวละครช้า แต่ว่าถ้าวางแผนระยะยาว แล้วก็ได้รูบี้ด้วย มันก็จะคุ้มค่ากว่า ใช่ แต่คลิปนี้ใครที่ตั้งใจเล่นป้ายเหลืองอย่างเดียวอยู่แล้ว ไม่ ไม่คิดจะขึ้นป้าย U หรือว่าใครที่คิดจะเล่นแค่ป้าย U ไม่คิดจะเล่นป้ายเหลืองเนี่ย ก็ อ่า ฟังไว้ก็ได้นะ อืม อาจจะไม่มีความจำเป็นอะไรมาก เนาะ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่าระหว่างป้ายเหลืองกับ U เนี่ย ผมคิดว่ามัน ห้าสิบห้าสิบ ดีเท่ากัน ใช่ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ป้ายเหลืองก็ดีอย่างหนึ่ง ป้าย U ก็ดีอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ทั้งคู่มีข้อเสียเหมือนกัน แต่ว่ากลับกันเนี่ย ถ้าหากว่าเราวางแผนระยะยาวแบบยาวแบบยาวจัดเลยอะ วางแผนระยะยาวเป็นปีๆเลยว่าเราจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ ผมคิดว่าป้าย U ดีสุด ใช่ ป้าย U ดีที่สุด เพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือ เราจะสามารถหารูบี้ได้เยอะขึ้นตอนเราขึ้นลีกสูงๆแล้ว ช่วงนั้นเนี่ย แล้วเราก็สามารถพัฒนาตัวละครไปได้ด้วยในเวลาเดียวกัน ซึ่งถ้าถามว่าอยากเก่งให้ไวที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าขึ้นป้าย U เลยน่าจะดีที่สุด แต่ว่าถ้าถามว่าช่วงแรกเนี่ย ผู้เล่นใหม่เลย คิดว่าถ้าอยากว่าดองรูบี้ไวๆเนี่ย ผู้เล่นใหม่ดองรูบี้ไวๆ ผมคิดว่าป้ายเหลืองดีสุดสำหรับผู้เล่นใหม่ ใช่ เพราะว่าป้ายเหลืองเนี่ยมันใช้เวลาเล่นน้อย แล้วก็มันได้รูบี้เยอะมากๆ อืม ใช่ ถ้าเราเล่นต่อเดือนเนี่ยได้รูบี้เยอะมากๆถ้าเทียบกับป้ายยูมือใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่ากัน ผมคิดว่าถ้าคนที่เล่นมาระยะยาวแล้ว หรือว่าวางแผนว่าจะเล่นยาวๆเนี่ย ผมคิดว่าป้ายยูดีสุด ใช่ คนที่วางแผนว่าจะเล่นยาวๆไปเลย ผมคิดว่าป้ายยูดีสุด แต่ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย แล้วยังคิดไม่ออกว่าจะวางจะเล่นยังไงดี วางแผนยังไงดี ผมคิดว่าให้เล่นป้ายเหลืองไปก่อน ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เลย แล้วยังไม่มีไอเดียว่าจะเล่นยังไงเนี่ย ให้เล่นป้ายเหลืองไปก่อน ดู ไอ ดี สาม ผมก็ได้ ผมลงคลิปไว้อยู่ ไอ ดี สาม ผมก็เล่นป้ายเหลืองเหมือนกัน ใช่ แล้วทีเนี้ยพอเราเป็นป้ายเหลืองแล้ว อาจจะมีรูบี้เยอะๆหน่อย อาจจะ สามพัน อัพอะไรเงี้ย หรือ สามพัน ก็ได้ แล้วเราค่อยวางแผนต่อว่า เอ้ย เอาไงดี ถ้าขึ้นป้ายยูปุ๊บ เราจะมีรูบี้หลัก ห้าพัน นะ แต่ถ้าเราคงป้ายเหลืองต่อเนี่ย เราจะได้รูบี้เรื่อยๆ หรือว่าเราจะช่างหัวเรื่องรูบี้ แล้วขึ้นป้ายยูเพื่อไปอัปเกรดตัวละครดี อ่า ใช่ ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีไอเดียเนี่ย ยังไม่ได้วางแผนมา ผมคิดว่าให้เล่นป้ายเหลืองไปก่อนสักเดือนสองเดือน อันนี้แนะนำจริงๆ สองถึงสาม เดือนอ่ะ ใครที่ยังแบบอยากเล่นจริงจังนะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีความรู้หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอ่ะ อืม ยังไม่ ยังไม่ได้วางขอบเขตหรือวางแผนอ่ะ ผมคิดว่าให้อยู่ป้ายเหลืองไปก่อน ในอนาคตค่อยว่ากัน ใช่ แต่อย่างผมเนี่ย ก็จะมี ไอ ดี หนึ่งที่เป็นป้ายยูเนาะ อีกสอง ไอ ดี ก็ตั้งใจจะอยู่ป้ายเหลืองยาวๆ ไม่ใช่อะไร เพราะว่าผมอยากให้ดีผมมันสวยๆไง เออ แบบป้ายเหลืองมีตัวแม็กเยอะๆ มันก็ดูเท่ดีใช่ไหมล่ะ อ่ะ ทุกคน มันก็เท่อยู่แล้วแหละ อ่า มันก็จะประมาณนี้นะ ก็ตามที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ อันนี้คือข้อสรุป ใช่ ส่วน ส่วนคนที่ไม่เห็นด้วยก็ คอมเมนต์มาได้นะ ส่วนที่บอกไปว่าขึ้นป้ายเหลืองแล้วอยู่ป้ายยูทีหลังก็นั่นแหละ มันก็เป็นวิธีที่ดีเหมือนกัน คือผมแค่พูดปากเปล่าไง มันก็นึกภาพไม่ออกเนาะ อืม คือมันอาจจะนึกภาพไม่ออกต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าผมไม่มีภาพประกอบ เพราะว่าคือคลิปนี้เนี่ย ผมพูดปากเปล่าเลย อืม มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมเลยคิดว่าทุกคนอาจจะนึกภาพไม่เก็ต แต่ก็พยายามฟังไปแล้วกันทุกคน เออ ผมคิดว่ามันก็พอฟังออกแล้วแหละ เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับความแตกต่าง ป้ายเหลืองกับป้ายยู ใช่ แต่ถ้าถามว่าในถ้าเล่นเป็นปีๆเนี่ย แล้วเราต้องการผลลัพธ์จริงๆเนี่ย แบบผลลัพธ์จริงๆ ผมคิดว่าป้ายยูดีสุด แต่ของผมเนี่ยผมไม่ขึ้นป้ายยูเพราะว่าผมอยากให้ ไอ ดี ผมดูเท่ๆเนาะ เออ ใช่ ผมไม่ได้เน้นเล่นให้เก่งไง อืม ผมก็เลยนั่นแหละ ก็เลยไม่ได้ขึ้นป้ายอะไร ก็ปล่อยป้ายเหลืองไปเรื่อยๆ ถ้าป้ายเหลืองผมเนี่ยเวลเก้าสิบเก้าแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะไม่เพิ่มเวลต่อ ก็น่าจะปล่อยไว้เก้าสิบเก้าเลย เออ น่าจะค้างไว้เก้าสิบเก้า ไม่ขึ้นป้าย เอ็ม ไม่ขึ้นป้ายนู่นนั่นนี่ ใช่ แบบผมยอมไม่รับสามร้อยรูบี้อ่ะ ถ้าเวลป้ายผมขึ้นป้ายเวลเก้าสิบเก้า แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะอีกนานนะ ใช่ เพราะว่าป้ายเหลืองเนี่ยจากเวลเก้าสิบเอ็ดไปเวลเก้าสิบเก้าเนี่ย ใช้เวลาเป็นปีอยู่ อืม อาจจะ สองถึงสาม ปี อืม เราจะมากกว่านั้น ถ้าหากว่าผมแค่รับสามร้อยรูบี้รายเดือนเนี่ย อาจจะเป็นสิบปีเลย ใช่ แต่ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องมีอีเวนต์แล้วนะ ให้ป้ายเหลืองมาทำ แต่ว่าเหมือนว่ารอบนี้อีเวนต์ดาวตกเนี่ยทำไมผมไม่ขึ้น ป้ายยูเนี่ยผมมีอีเวนต์ดาวตก แต่ป้ายเหลืองผมไม่มีขึ้นมา ป้ายเหลืองไม่น่าได้ทำอีเวนต์ดาวตกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ โอเคทุกคน ส่วนเรื่องตั๋วกาชาเนี่ย เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดูก่อน อ่า มันโหลดนาน โอเค ผมอันเนี้ยบอกเลย อย่าไปสุ่ม ตู้หลอกทุกคน ฟังนะ ตู้หลอกคิดว่า มันเป็นตู้ที่จะทำให้เราเนี่ย เสียงบไปเปิดโคลโบหน้า ทุกคนเชื่อผม ถ้าหากว่าทุกคนเปิดตู้เนี่ย มันจะเกมมันจะหลอกให้เราเปิดตู้นี้ ใช่ เดือนหน้าเราจะได้ไม่ต้องไปมีเปิดกัน ผมคิดว่าทุกคนเนี่ย save เดือนนี้เลย ไอ้ตู้เนี่ยไม่ต้องไปเปิดเลย ตัวละครพวกเนี้ยถามว่าในหมู่การบินด้วยกันจำเป็นไหมจำเป็น แต่ว่าผมคิดว่าแค่ไอ้พวกอ่าโคนี่หมากรุกก็พอแล้วอะ get ปะเนี่ยแค่ตัวเนี้ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้ว แค่ตัวเนี้ยก็พอแล้วไม่ต้องไปสุ่มเพิ่ม อืม ตู้นี้ไม่ควรสุ่มนะ ใช่ มันเป็นตู้หลอกให้เราสุ่ม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปสุ่มเด็ดขาดสำหรับตู้นี้ เพราะผมคิดว่าไม่คุ้มเลย การที่เอาตั๋วที่เราไปสุ่มคอลโบเนี่ย เอาไปแลกกับตัวการบิน ผมคิดว่าไม่คุ้มเท่าไหร่ เล่นแค่หมากรุกก็พอแล้ว ผมทุกคนอันนี้ผมพูดตรงๆเลย ทีมป้องกันเนี่ย ถ้าใส่ตัวการบินเล่นแค่หมากรุกก็พอ ใช่ ถามว่าไอ้พวกเนี้ย ตัวพวกเนี้ย อ่ะ นี่มูลลดน้ำหนัก หรือว่าสองตัวเนี้ยเล่นได้ไหม เล่นได้ แต่ว่า ผมคิดว่ามันอยู่คนอยู่ในลีกสูงๆอะลีกกลางๆไอ้พวกเนี้ยมันเปลืองงบเกินไป ผมคิดว่าเอากบ hyper มาปั้นมันเปลืองงบมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตัวพวกเนี้ยผมคิดว่าให้ลีกสูงๆเล่นไปดีกว่าลีกกลางๆอย่าไปปั้นนะ ใช่ เล่นแค่หมากรุกก็พอจะปั้นหมากรุก max ก็ไม่มีใครว่านะ แต่ว่าตัวพวกเนี้ยมันผมคิดว่าเอาไปปั้นแสงมืด max คุ้มกว่าเยอะ ใช่ อือฮึแต่ใครที่ทีมเต็มและจะมาสุ่มตัวพวกนี้ก็แล้วแต่นะ อือฮึมันก็แล้วแต่คน ตอนนี้ผมก็ดองตั๋วไปเรื่อยๆเลย รออ่าโคลโบหน้า ผมจะได้มานั่งเปิดโง่ๆกัน ดูว่าจะเกลือหรือเปล่า ทุกคนก็ไปดูสภาพผมเดือนที่แล้วได้นะว่าสภาพเป็นไง สองร้อยกว่าตั๋วไม่ได้หอกอะไรเลย โอเค ตอนนี้ก็ อ่า ไม่มีอะไรให้กดแล้ว งั้นก็เดี๋ยวผมไป ไอ ดี ป้ายเหลือง ไอ ดี สาม ผมแล้วกันเนาะ โอเคก็มาแล้ว อืม ป้ายเหลือง stage วิ่งอย่างอนาถ โอ้ comeback อีกสองวันได้กบ hyper อย่างสวย ในตอนนี้ดูซิ ผมมีกบ ultra เท่าไหร่ แต่ก็อย่างที่บอกไปแหละทุกคน ป้ายเหลืองเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือใช้เวลาเล่นน้อยด้วยเนาะ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่มี สี่ห้า ไอ ดี ขึ้นไป ใช่ เพราะว่าคนที่เล่น สี่ห้า ไอ ดี เนี่ย ผมมั่นใจว่าเวลาเล่นเนี่ย น่าจะมีสักวันหนึ่งบ้างแหละ ที่มีเวลาน้อยอะ แล้วมันเล่นไม่ทัน ผมมั่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเล่นแบบผม ผมเล่น สาม ไอ ดี นะ แล้ววันหนึ่งผมมีเวลาไม่เยอะ ผมก็ ป้ายยูเนี่ยใช้เวลาหน่อยแต่ว่าป้ายเหลืองอีกสอง ไอ ดี สบายเลย นี่มันก็จะทำให้ผมประหยัดเวลาใช้ชีวิตขึ้นเยอะดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้ยตายมีแค่แปดชิ้น ผมพยายามแล้วอะโอ้โหยากมาก คือมันขึ้นน้อยอะเก้า เก้าได้เก้า ได้กบดำเก้าตัว มันยากมากนะทุกคน เออยากจริงป้ายเหลือง ผมคิดว่าป้ายเหลืองเนี่ยอืมส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาอะไรหรอกปัญหาอย่างเดียวก็คือหาพวกกบ hyper ได้ไวๆนั่นแหละ กบ ultra กบ hyper ออกยากจัด มาเดี๋ยวลองกดหมุนเล่นดู เพราะไงซะไอ้ตู้แร่ชั้นสูงเนี่ยแร่ม่วงเนี่ยก็คงใช้เวลาอีกนานนะกว่าจะได้เปิดในป้ายเหลือง เพราะว่าแร่ออกน้อย อันนี้ผมคิดว่าไม่น่าออกนะไม่น่าออกแต่ลุ้นเผื่อไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้โดยสรุปนะป้ายเหลืองกับป้ายยู ผมคิดว่า ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมคิดว่า ใครที่ยังคิดอะไรไม่ออกเลยเพิ่งมาเล่นใหม่ๆเลย ก็ลองเล่นป้ายเหลืองดูนะศึกษาดูจาก YouTube ช่องอื่นๆหรือช่องผมก็ได้ช่องผมก็แนะนำเหมือนกัน ก็ลองศึกษาจาก ช่องวางช่องที่เขาสอนป้ายเหลืองดูนะอืมช่องผมก็สอนอยู่ ก็ลองดูว่ามันมันจะดีไหมแล้วก็เล่นตามป้ายเหลืองไปก่อน เล่นแบบป้ายเหลืองอะ่ะเออ ลองคอมเมนต์ถาม community ป้ายเหลืองในเฟซก็ได้อะไรอย่างนี้ ใช่ส่วนผู้เล่นใหม่ที่อยากจะเล่น ตามใจชอบหรือว่าขึ้นป้ายแล้วก็เล่นป้ายยูไปแหละไม่ต้องลงมาป้ายเหลืองหรอกเพราะป้ายยูเนี่ยข้อดีมันก็เยอะเหมือนกันก็คือมันพัฒนาทีมได้ไวเนาะอืม ใครที่อยากกดไวๆก็ขึ้นป้ายยูไปก่อนก็ได้ แต่ แต่ว่าผมไม่รีบมากแล้วก็อยู่ป้ายเหลืองไปเรื่อย ส่วนใครที่เป็นผู้เล่นเก่าแล้วเนี่ย ก็ คงจะมีแบบแผนของตัวเองแล้วเนาะผมก็คงจะไปพูดไม่มากไม่ได้เพราะว่า ใครที่เล่นมานานแล้วคงจะมีสไตล์ของตัวเองแล้วอืม อืม ก็เดี๋ยวทำภารกิจก่อนแล้วกันอือฮึ ใช่ โอเค ส่วนป้ายเหลืองเนี่ยด้านการทำ quest ก็มันก็แล้วแต่เดือนนะว่าเดือนไหนทำได้ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลำบากนิดนึง แต่ป้ายเหลืองเนี่ยอย่างแรกเลยที่ดีที่สุดแล้วก็ควรจะทำก็คือมันดูเท่นะใช่ คือป้ายเหลืองผมคิดว่ามันดูเท่นะอืม ใช่ป้ายยูป้ายยูเนี่ย อ่าถ้าถามว่ามีตัวแม็กเยอะเท่ไหมก็ก็ดีแหละแต่ว่าเทียบกันแล้วผมคิดว่าป้ายเหลืองมันดู คุ้มค่ามากกว่าเพราะอย่างแรกเลยก็คือป้ายเหลืองเนี่ยมันลงมือทำเยอะมากกว่ามันดูใช้ความพยายามเยอะมากกว่าคือป้ายยูก็ใช้ความพยายามนะแต่ว่าป้ายเหลืองอ่ะมันใช้ความพยายามเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันหาของมาอัพตัวยากนะแล้วก็ป้ายเหลืองอ่ะถ้าไม่มี skin ป้อมเลยเนี่ยก็คือแบบ อาจจะมองว่าเป็นสายฟรีเลยก็ได้นะซึ่งก็ถือว่าดีมากๆใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากให้ ไอ ดี ตัวเองดูสวยๆเนี่ยไม่เน้นไม่เน้นเล่นให้เก่งแต่เน้นดู ไอ ดี สวยๆเนี่ยก็ป้ายเหลืองเลยอันนี้แนะนำป้ายเหลืองดีสุด ใช่ ก็จะ challenging หน่อย ป้ายเหลืองจะดีสำหรับผู้เล่นใหม่ในช่วง สองสาม เดือนแรกจนถึง ห้าหก เดือน หลักๆถ้าจะเอากำไรจากป้ายเหลืองเนี่ย ก็คงจะเป็นช่วงเล่นแรกๆ สี่ห้า เดือนแรก ป้ายเหลืองจะดูดกำไรได้เยอะสุด ส่วนช่วง หก เดือน เจ็ด เดือนเนี่ยกำไรมันจะเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะว่าช่วงเนี้ยเราสามารถขึ้นป้าย ยู ไปทำ เจ็ดพัน รูบี้ได้ ขึ้นป้ายเหลือง ถ้าอยู่ป้ายเหลืองต่อก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเยอะมาก แต่ว่าสาเหตุที่ผมไม่ได้ขึ้นป้าย ยู เนี่ย เพราะว่าผมอยากให้ดีผมมันดูเท่เนาะ แล้วคือโอ้โห ตีป้อมไม่แตก ขอร้อง โอเคสวย โอเค ทีนี้ว่าชนะแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรมาก จึ๊บ จบด่าน ป้ายเหลืองใช้เวลาเล่นไม่เยอะ ไม่ต้องทำ quest อะไรเยอะแยะ บางเดือนที่มันทำ quest ตรงนี้ไม่ได้ก็แค่เข้ามากด guild raid แล้วก็จบแล้วก็ออกเลย โอ้โห แล้วผมเสียตัวสองดาวไปทำไม โอเค แล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์ อืม ไม่อยากเสียอุปกรณ์เลยแต่ว่า นั่นแหละ ดาวกระจายเร็วหนาเดี๋ยวสักวันผมต้องอัพตันอยู่ดีก็อัพไปก่อน เพราะดาวกระจายเนี่ยก็เป็นชิ้นที่สำคัญสำหรับป้ายเหลืองนะ เพราะเป็นเกียร์ที่ครบเครื่องสำหรับช่องหน้าพอสมควร มีใช้ skill ด้วย โอเค quest เสร็จแล้ว แล้วก็ อ่า guild raid เอ้า งานงอก กดผิด อ่า ออกได้ไหมเอ่ย อ่า เรียบร้อย โอเค ออกเกมเข้าใหม่แป๊บ คลิปนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปดู guild raid หน่อยว่าทำภารกิจครบหรือยัง เสร็จแล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันชิวๆวันหนึ่ง ช่วงนี้ก็ เดือนนี้คือมันไม่มีอะไรทำอ่ะทุกคน get ปะ แค่ทำภารกิจไปวันๆ ใช่ อืม ส่วนมากเนี่ยเดือนนี้คนก็จะมาพัฒนาทีมกันเนาะ ใช่ เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยตัว Ranger ก็ไม่น่าสุ่ม เกียร์ก็ไม่ได้ดีมากนะ โอ๊ย โอ๊ย กิลผมขึ้น rank เงินแล้วว่ะ โอเคสวย ตอนนี้กิลผมเนี่ยก็ขึ้น rank เงินแล้วนะ ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลย ใช่ เดี๋ยวอีกหนึ่งพันเนี่ยก็แจกตั๋วได้หรือเปล่า ไหนดูดิ ไหนดูดิ ดูดิ เออ อุ้ย งานงอกแจกไม่ได้ งั้นก็เดี๋ยวดองยาวนะสำหรับเงินกิล เดี๋ยวดองยาวเอาให้ทางด้านของตั๋วเนี่ย reboot กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่อยกดตั๋วต่อ เพราะว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจมากสำหรับกิลที่ คือไอ้พวกเนี้ยจะจำเป็นเนี่ยต่อเมื่ออยู่กิลระดับพวกตำนานนะ ใช่ กิลตำนานเนี่ยพวกนี้เขาจะซื้อกัน ส่วนผมเนี่ย อืม มันไม่มีอะไรให้ซื้อเลย งั้นเอาเป็นว่าเพื่อกำไรของกิล ผมก็จะซื้อขนนกละกัน โอเค อืม เดี๋ยวรอขนนกมา น่าจะเดือนหน้า ตรงนี้ก็เดี๋ยวเล่น guild raid ก่อน เอ่อ อันนี้ใกล้เวลสามสิบแล้ว แต่ว่าตีไม่น่าผ่าน โอ้ ผมมีตัวละครแค่สองตัว ขออนุญาตนะ ขออนุญาตกดข้ามไปเลย ใช่ เพราะว่าผมคิดว่าลูกกิลผมน่าเข้าใจแหละ ตัวละครผมไก่งอ หงอนไก่ขนาดเนี้ย อืม ทุก ทุกคนน่าเข้าใจนะ อืม ไม่น่าเป็นตัวถ่วงหรอก เพราะว่า ไอ ดี หลักผมเนี่ยก็มาตีเหมือนกัน ตีจบไปสองเวลได้ โอเค แล้วก็จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ โอเค มา งั้นขอปิดคลิปเลยแล้วกัน ไม่มีอะไรมากแล้ว แล้วก็ตามที่บอกไปเนี่ย ทางด้านของป้ายเหลืองหรือป้าย ยู ดีกว่ากันเนี่ย ก็หลักๆก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นด้วยนะ ใช่ แต่ว่าถ้าถามช่วงแรกสำหรับมือใหม่ ถ้าถ้าจะได้กำไรเยอะที่สุดเนี่ย ก็แนะนำป้ายเหลืองไว้ก่อน ใช่ ประมาณ สามสี่ ถึงห้า เดือน แล้วค่อยขึ้นเลื่อนไปป้าย ยู ก็ได้ อือฮึ ส่วนป้าย ยู เนี่ย ถ้าอยากขึ้นก็ขึ้นได้เลย ใช่ แต่ว่าอาจจะลำบากนิดนึงถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะ โอเค ตอนนี้มี สองพันเก้าร้อย รูบี้แล้ว เดี๋ยวก็ดองเรื่อยยัน เจ็ดพัน เลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ